สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นตูดเป็ดยางนะครับ Ducktail Racing ของ Goodway นะครับ ตัวนี้จะมีราคา 950 พร้อมส่งนะครับ ในกล่องจะมีเป็นตูดเป็ดยางขนาดความยาว1เมตร50เซนนะครับ พร้อมกาว 3M อย่างดีนะครับ พร้อมกาว 3M อย่างดี แล้วก็มีโลโก้คำว่า Goodway นะครับ วันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือเราได้ทำการติดตั้งลงในรถ แต่ไม่ใช่บริเวณเป็นสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะครับ เราใช้เป็นในรูปของเป็นสปอยเลอร์ด้านบนขอบหลังคานะครับ แล้วแต่ท่านจะนำมาดัดแปลงนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้ ชิ้นงานที่ค่อนข้างสวยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็สปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ใครสนใจ ก็ให้มาติดต่อได้ที่ร้าน P.Spoiler นะครับ 0895045477 นะครับ เดี๋ยวจะมีการรีวิวสินค้าตัวต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ